สวัสดีครับ ผมชื่อกราฟิน เป็นแผ่นคาร์บอนบางเบา ที่บรรจุความรู้ทางฟิสิกส์ไว้ วันนี้ผมจะพามาหาความรู้เรื่องเสียง โดยจะไปสอบถามจากอาจารย์พงษ์ทรงพงษ์จากภาควิชาฟิสิกส์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันเลยครับ ตามผมมาเลย สวัสดีครับอาจารย์พงษ์
อ้าวสวัสดีครับฟินเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้อยากจะรู้เรื่องอะไรล่ะ
วันนี้จะมาขอความรู้เรื่องเสียงครับอาจารย์
เอาสิ ว่ามาเลยอยากรู้เรื่องอะไรลองถามมา
เอาเรื่องพื้นฐานเลยครับ เสียงคืออะไรครับ ผมก็รู้จักเสียงมาตั้งนานนมแล้ว แต่พอจะให้อธิบายชัดๆว่าคืออะไร กลับอธิบายไม่ถูกเลยครับ
อ๋อเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า เรื่องเสียงนี่เป็นเรื่องที่เรารับรู้กันมานานแล้วแล้วเราก็ เข้าใจกันทุกคนว่าเสียงคืออะไรแต่ครั้นพอจะอธิบายว่าเสียงคืออะไรตามหลักวิทยาศาสตร์จริงๆเนี่ยมันก็อธิบายไม่ค่อยถูกอ่ะนี่เป็นเรื่องปกติ
งั้นอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยนะครับ ผมจะได้เอาไปบอกคนอื่นให้
อ๋อได้ได้เสียงเนี่ยมันก็เป็นคลื่นกลชนิดหนึ่ง ซึ่งมีช่วงความถี่เนี่ยอยู่ในช่วงที่หูของเรารับรู้กันได้เราเลยใช้เสียงเนี่ยในการสื่อสารกันได้ไงล่ะ
ความถี่ช่วงที่ว่าสักเท่าไหร่หรอครับ
โดยทั่วไปเนี่ยนะเขาก็จะถือว่าความถี่ที่หูเราได้ยินเนี่ยอยู่ในช่วงตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ไปจนกระทั่งถึง 20,000 เฮิรตซ์หรือว่า 20 กิโลเฮิรตซ์ แต่ก็มันก็แล้วแต่คนนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็ถือว่าเด็กๆเนี่ยหูก็จะดีกว่าผู้ใหญ่ก็จะได้ยินเสียงในช่วงที่กว้างกว่า ผู้ใหญ่นี่ก็จะหูแย่ลงนะครับก็จะได้ยินเสียงในช่วงที่แคบกว่านั่นเอง
งั้นเสียงก็เป็นคลื่นชนิดหนึ่งสิครับ งั้นมันก็ต้องมีแหล่งกำเนิด และต้องมีตัวกลาง
ใช่แล้ว แหล่งกำเนิดของเสียง แล้วก็ตัวกลางของเสียงมันก็ต้องมีตัวกลางของเสียงโดยทั่วไปเนี่ยมันก็คืออากาศนั่นเองนะครับที่เราอยู่กันนี่แหละนะแต่ยังไงก็ดีเนี่ยเสียงมันก็ยังคงเดินทางผ่านของแข็งแล้วก็ผ่านของเหลวได้เหมือนกัน
แล้วแหล่งกำเนิดของเสียงล่ะครับ
แหล่งกำเนิดของเสียงก็คือจุดที่มันเกิดการสั่นสะเทือนพอมันสั่นสะเทือนเสร็จแล้วมันก็จะมีการผลักเอาอากาศที่อยู่ด้านข้างๆเนี่ยออกไปแล้วมันก็ส่งผ่านการสั่นสะเทือนตรงนี้ออกไปเป็นคลื่นเสียงถึงหูเรานั่นไง
อย่างเราฟังเพลงจากลำโพงนี่ แสดงว่าในลำโพงก็ต้องสั่นสะเทือนนะสิครับ
ใช่ถ้าเราลองสังเกตลำโพงนะครับแล้วก็ลองสังเกตผิวหน้าของลำโพงดีๆเนี่ยตอนที่มันกำลังเปล่งเสียงอยู่เราจะเห็นว่าผิวหน้าของลำโพงเนี่ยมันมีการสั่นเข้าสั่นออก นั่นแหละการสั่นเข้าสั่นออกของลำโพงอันนี้นะครับมันก็จะกระแทกให้อากาศมันมีการเคลื่อนที่แล้วอากาศมันก็จะไปกระแทกกันต่อไปเป็นทอดทอดทอดมาจนกระทั่งมาถึงหูเราแล้วเราก็ได้รับฟังเป็นเสียงนั่นไงล่ะ
แล้วที่คนเราพูดกันล่ะครับ
สำหรับกาฟินนี่ผมก็ไม่รู้นะว่ากาฟินพูดยังไงนะแต่สำหรับคนเราเนี่ย เวลาคนเราพูดเนี่ยมันจะต้องเปล่งเสียงโดยการ พ่นลมออกมา ผ่านอวัยวะชิ้นหนึ่งนะครับที่เป็นแผ่นกั้นอยู่ในหลอดลมของเราเนี่ยแผ่นกั้นอันนี้เราก็เรียกว่าเส้นเสียง แผ่นกั้นตัวนี้ก็จะเกิดการสั่นเหมือนกับที่เรา เป่าหลอดเล่นนะครับจากนั้นเนี่ยไอเสียงที่เกิดจากการสั่นตัวนี้ก็จะผ่านออกมาที่ปากแล้วเราก็จะใช้อวัยวะจำนวนหนึ่ง ในการ บังคับให้เสียงเนี่ยมันออกมาอย่างที่เราต้องการ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยการควบคุมตรงนี้มันก็ค่อนข้างซับซ้อนเราลองนึกดูนะครับมันจะซับซ้อนมากเลยแล้วก็ มีอวัยวะที่เกี่ยวข้องเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
พอนึกออกแล้วครับ เวลาที่เราพูด เราเลยต้องพ่นลมออกมานี่เอง แหม การบังคับนี่มันซับซ้อนอย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆครับ
ใช่เรื่องของเสียงพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากนะครับแล้วเราว่าเรื่องด้วยเรื่องของเสียงทั่วๆไปกันก่อนละกัน
เสียงเป็นคลื่น มันก็ต้องมีสมบัติของคลื่นสิครับ
ใช่แล้วครับ และกาฟินก็เคยรู้แล้วนี่ว่า เรื่องคลื่นเนี่ยสมบัติของคลื่นมันมีอะไรบ้าง
สมบัติที่บอกว่าเป็นคลื่นก็มี สะท้อน หักเห แทรกสอด และเลี้ยวเบนใช่ไหมครับ
ดีมากใช่แล้ว เนี่ยเราจะดูสมบัติการแทรกสอดของคลื่นเสียงกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นอนุภาคเนี่ยนะครับมันก็มีทั้ง การสะท้อนมีทั้งการหักเห อนุภาคมันก็มีได้แต่ถ้าเกิดว่าเสียงเนี่ยมีปรากฏการแทรกสอดก็รับประกันได้เลยว่าเสียงเนี่ย เป็นคลื่น ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะทดลองนึงกันแล้วกันนะครับแล้วว่า เราจะได้แสดงให้เห็นได้ว่าคลื่นเสียงเนี่ยมันเป็นคลื่นโดยมีปรากฏการณ์แทรกสอดจริงๆไป เอาละเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องมือบนโต๊ะเนี่ยนะครับแสดงสาธิตให้ดูว่าเสียงเนี่ยมีสมบัติในการแทรกสอดได้
เอาเลยครับ บนโต๊ะนี้มีอะไรบ้างครับ
บนโต๊ะเนี่ยนะครับก็จะมีลำโพงอยู่2ตัวนะครับแล้วผมก็จะใช้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เป็นตัวกำเนิดเสียง ซึ่งทำให้ผมสามารถตั้งค่าแล้วก็ ปรับความถี่ของเสียงได้ใช่ไหมแล้วก็ ลำโพง2ตัวเนี่ยนะครับก็จะอยู่ห่างกันประมาณเมตรหนึ่ง นะแล้วผมก็จะเปิดเสียงที่มีความถี่ประมาณสัก 1,000 เฮิรตซ์ นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงแล้วนะ ได้ยินนะ
ได้ยินแล้วครับ และยังไงถึงแสดงว่าเกิดการแทรกสอดแล้วล่ะครับ
ทีนี้กราฟินลองขยับที่ไปนะครับพอเราขยับที่ไปที่ตำแหน่งอื่นๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่าระยะทางที่เสียงเดินทางจากลำโพงแต่ละข้างไปหาหูเรามันก็จะเปลี่ยนไป แล้วระยะทางสองอันนี้ก็จะไม่เท่ากันเห็นไหมครับถ้าเกิดว่า เสียงที่เดินทางมาหาเรามีระยะทางไม่เท่ากันเฟสของเสียงที่ไปถึงหูเราก็จะมีเฟสไม่ตรงกันไปด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเสียงที่เดินทางไปหาเรามีเฟสตรงกันเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
การรวมกันแบบเสริมกันใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเสียงก็จะดังที่สุด
ถูกต้อง แล้วถ้าเกิดว่ามันตรงกันข้ามกันล่ะ
ก็จะเป็นการรวมกันแบบหักล้างกัน ถ้าเป็นเสียงแบบนี้ก็จะค่อยที่สุด น่าจะเงียบไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแต่ว่าในกรณีของเราเนี่ยนะครับเสียงมันคงไม่หักล้างกันจนกระทั่งเงียบสนิทหรอกแต่ว่ามันก็จะเบาลงไปเท่านั้นเองนั่นก็เป็นเพราะว่า อัมพลิจูดของเสียงที่มาจากลำโพงแต่ละข้างเนี่ยมันก็อาจจะไม่เท่ากัน ตอนนี้นะเพื่อความแม่นยำผมจะใช้ไมโครโฟนเนี่ยแทนหูของคนนะครับแล้วก็ใช้ iPad เนี่ย ทำเป็นออสซิโลสโคป แทน ความรู้สึกที่เรารับรู้ได้นะครับถ้าเราย้ายตำแหน่งของไมโครโฟนเนี่ยไปตรงตำแหน่งต่างๆกันเราจะเห็นว่าพอขยับไปเนี่ย กราฟในออสซิโลสโคปเนี่ยก็จะสูงบ้างต่ำบ้างนั่นก็คือแทนว่าเสียงเนี่ยดังบ้างค่อยบ้างนั่นเองลองดูนะครับ
อย่างนี้ก็ชัดเจนดีนะครับ ถ้าใช้หูฟังตำแหน่งก็จะไม่แน่นอน จากที่อาจารย์สาธิตให้ดูนี่ แสดงว่าถ้าเสียงไม่ใช่คลื่น เมื่อมันเดินทางมารวมกัน มันก็จะมีแต่ดังขึ้นอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่เนื่องจากมันเป็นคลื่น มันเลยมีทั้งรวมกันแบบเสริมกัน และหักล้างกัน
ใช่แล้วครับไอ้การที่เสียงมีสมบัติของการแทรกสอดนี่เองทำให้ยืนยันได้ว่าเสียงเนี่ยมีสมบัติเป็นคลื่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปนั่งที่เก่ากันดีกว่า อืม
พอเสียงเป็นคลื่น มันก็ต้องมีสมบัติอื่นๆของคลื่นด้วยสิครับ พวกความสัมพันธ์ของความเร็ว ความถี่ และความยาวคลื่น
ใช่แล้วแต่เนื่องจากว่าในธรรมชาติเนี่ยนะครับเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป็นคลื่นรูปไซน์นะแต่ว่า เพื่อความง่ายเนี่ยเราก็เลยบอกว่า เสียงเนี่ยประกอบไปด้วยคลื่นรูปไซน์มากมายหลายๆรูปมีความถี่อะไรบ้างนะครับแต่เราก็คงบอกความถี่ทั้งหมดไม่ได้หรอกครับเพราะมันเยอะ
งั้นเวลาเราพูดเรื่องเสียง ก็ไม่ค่อยจะบอกว่ามีความถี่อะไรเท่าไหร่บ้างนั่นแหละครับ
ใช่แล้วครับแต่เราอาจจะบอกว่ามันมีความถี่สูงหรือว่าต่ำได้เหมือนกันนะแต่เนื่องจากว่าธรรมชาติเนี่ยมันไม่ค่อยมีเสียงความถี่เดียวใช่ไหมดังนั้นเนี่ย เมื่อเราพูดเรื่องเสียงเราก็จะบอกมันว่าเสียงเนี่ยมันแหลมหรือว่ามันทุ้มแทนนะครับเหมือนที่เราจำแนกเสียงผู้ชาย ผู้หญิงออกจากกันได้นะครับผู้หญิงอาจจะเสียงแหลมผู้ชายเสียงทุ้มนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งเครื่องดนตรีบางอย่างซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะ มีความถี่เดียวเนี่ยนะครับอย่างเช่นขลุ่ยเนี่ย มันก็ยังไม่มีความถี่เดียวนะมันก็ยังประกอบไปด้วยหลายความถี่ออกมามากมายเลยล่ะ
นั่นคงเป็นเพราะมันเกิดขึ้นนิ่งได้หลายความถี่นะสิครับ มันเลยปนกันออกมา
ใช่แล้ว ในขลุ่ยเนี่ยเวลาเราเป่ามันก็จะมีคลื่นนิ่งจำนวนมากมายอยู่ข้างในนั้น
พูดถึงคลื่นนิ่งแล้วทำให้ผมนึกถึงคลื่นในเส้นเชือก แบบนี้คลื่นเสียงจะเดินทางในอากาศแบบคลื่นในเชือกหรือในสปริงไหมครับ
โดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะแบ่ง คลื่นตามทิศทางการเคลื่อนที่ของตัวกลางนะครับคือคลื่นตามขวางหรือว่า transverse wave ซึ่งตัวกลางเนี่ยจะเคลื่อนที่ตั้งฉากกับทางเดินของคลื่น แล้วก็คลื่นตามยาวหรือว่า longitudinal wave ซึ่งตัวกลางเคลื่อนที่ไปมาในทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ของคลื่น
เสียงเป็นคลื่น ก็น่าจะเคลื่อนที่ได้ทั้งสองแบบ ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแต่โดยทั่วไปเนี่ยเสียงจะเคลื่อนที่ในตัวกลางที่เป็นของไหลใช่ไหมครับอย่างเช่นอากาศหรือของเหลวซึ่งตัวกลางพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยมีแรงดึงกลับเมื่อตัวกลางเคลื่อนที่ไปในแนวเฉือน ดังนั้นจึงเกิดคลื่นตามขวางเนี่ยยากมากและถึงเกิดก็จะมีความเร็วต่ำแล้วก็สูญเสียพลังงานได้เร็ว ผิดกับการเคลื่อนที่แบบอัดขยายซึ่งมีการตอบสนองได้เร็ว ดังนั้นคลื่นเสียงในอากาศเนี่ยหรือในของเหลวเนี่ยจึงถือว่าเป็นคลื่นตามยาวเท่านั้นก็ได้
แสดงว่าในของแข็งก็เป็นคลื่นตามขวางได้สิครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับตัวกลางเป็นหลักนะครับเราอาจจะบอกว่าอัตราเร็วของเสียงเนี่ยเป็นสมบัติของตัวกลางเลยก็ได้
อาจารย์พอจะอธิบายให้มากกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ เช่น สมบัติของตัวกลางตัวไหนทำให้เร็วหรือช้านะครับ
ได้สิก่อนอื่นเรารู้ว่าเสียงเนี่ยเป็นคลื่นใช่ไหมครับแล้วคลื่นเนี่ยก็คือการรบกวนที่เกิดขึ้นแล้วก็แผ่ไปในตัวกลาง นะครับไอ้เจ้าการแผ่ไปนี่แหละ จะเป็นตัวบอกว่าเสียงเนี่ยมันมีอัตราเร็วมากหรือน้อยแค่ไหน
ถ้าตัวกลางมีแรงยึดกันมากๆ เนื้อแน่นๆ ก็จะเคลื่อนที่ไปได้เร็ว ใช่ไหมครับ เพราะมันมีแรงดึงระหว่างกันเยอะ พอตัวหนึ่งขยับที่ไป อีกตัวก็ขยับตามเร็ว
ใช่ละเก่งมากเลยเราลองนึกถึงภาพลูกตุ้มหลายๆลูกนะครับที่ผูกกันด้วยสปริง เมื่อลูกตุ้มที่ปลายข้างหนึ่งขยับเนี่ย ที่ลูกที่อยู่ข้างก็จะขยับตามไปด้วยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
อย่างนี้ถ้าสปริงแข็งๆ มีแรงดึงเยอะๆ ลูกตุ้มก็จะถูกดึงให้เคลื่อนที่ตามไปได้เร็วนั่นเอง
ใช่ละนั่นก็หมายถึงว่าคลื่นเคลื่อนที่ได้เร็วในตัวกลางที่มีแรงยึดเหนี่ยวกันสูงๆไง งั้นกาฟินคิดว่าเสียงเดินทางในอากาศกับเดินทางในของแข็งอันไหนจะเดินทางได้เร็วกว่ากันล่ะ
อย่างนี้ก็ต้องของแข็งสิครับ
ใช่แล้วทีนี้ถ้าเรามาดูค่าความเร็วของเสียงใน ตัวกลางต่างๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าอัตราเร็วของเสียงในของแข็งเนี่ยมันจะเร็วกว่าที่อยู่ในแก๊สมากทีเดียวเลยล่ะ ตอนนี้คงอธิบายได้แล้วนะครับว่าเพราะอะไร
แต่อาจารย์ครับ ผมเห็นค่าในตารางมีอัตราเร็วเสียงในอากาศ2ค่าที่2อุณหภูมิ แสดงว่าอัตราเร็วเสียงขึ้นกับอุณหภูมิด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิแบบอ้อมๆนะครับก็คือมันก็ขึ้นผ่านตัวกลางคืออากาศอีกทีนั่นแหละ ก็คือว่าเวลาที่อุณหภูมิของอากาศเนี่ยสูงขึ้นมันก็จะทำให้ความหนาแน่นของอากาศเนี่ยลดลง และความหนาแน่นของอากาศที่ลดลงนี่แหละครับที่จะส่งผลทำให้ความเร็วอัตราเร็วของเสียงที่อยู่ในอากาศเนี่ยเปลี่ยนไป
มันก็ยังไม่ค่อยชัดนะครับว่าเปลี่ยนยังไง
เอาอย่างนี้นะครับเราลองนึกถึงภาพลูกตุ้ม ผูกกระมวลอย่างเมื่อกี้เนี่ย เสร็จแล้ว ถ้าลูกตุ้มแต่ละลูกเนี่ยนะครับมีมวลมากขึ้นแล้วก็หนักขึ้นนะฮะ เราคิดว่า การส่งผ่านการสั่นสะเทือนของลูกตุ้มเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ถ้ามวลมากขึ้นตามกฎของนิวตันข้อที่ 2 ความเร่งเกิดขึ้นน้อยลงใช่ไหมครับ การเคลื่อนที่ก็น่าจะเกิดช้าลงไปด้วย งั้นผมว่าคลื่นก็จะเคลื่อนที่ในตัวกลางนี้ได้ช้าลงกว่าเดิม
ถูกต้องแล้วครับทีนี้ลองย้อนกลับไปดูในกรณีของอากาศ เมื่ออากาศร้อนขึ้นความเร็วของเสียงในอากาศเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
พออากาศร้อนขึ้น อากาศก็จะขยายตัว ความหนาแน่นก็จะน้อยลง ก็คือมวลอากาศในปริมาตรเดิมน้อยลง เปรียบเหมือนมวลก้อนเล็กลง อัตราเร็วของเสียงก็น่าจะเร็วขึ้นสิครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็มีสมการสำหรับประมาณค่าอัตราเร็วของเสียงในอากาศที่อุณหภูมิต่างๆกันตามสมการนี้นะครับ เมื่อแทนค่าอุณหภูมิของอากาศเป็นองศาเซลเซียสเข้าไป เราก็จะได้ค่าอัตราเร็วของเสียงในอากาศเนี่ยเป็นเมตรต่อวินาทีออกมา
แล้วอัตราเร็วของเสียงในตัวกลางอื่นๆ ก็จะเป็นแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็แล้วแต่กรณีนะครับแต่มันก็มีกรณีทั่วไปอยู่เหมือนกันคือปกติเราจะเรียกตัวแปรที่บอกถึงแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของตัวกลางว่าโมดูลัสความยืดหยุ่น เราเรียกตัวแปรในกลุ่มนี้ว่าเป็นค่ายืดหยุ่นหรือว่า elastic term และมวลของตัวกลางที่จะสั่นตามในรูปของความหนาแน่น เราก็เรียกตัวแปรในกลุ่มนี้ว่า ค่าเฉื่อย หรือว่า inertial term และอัตราเร็วของเสียงในตัวกลางใดๆเนี่ยก็สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีค่า v หรืออัตราเร็วเนี่ยนะครับเท่ากับ square root elastic หารด้วย inertial term
ชักจะยากแล้วครับ
มันก็ชักยากนิดหน่อยนะครับอย่างในกรณีของอากาศเนี่ยโมดูลัสความยืดหยุ่นของอากาศเนี่ยเราก็จะเรียกว่า bulk modulus ซึ่งแทนด้วยตัว B นะครับซึ่งก็เป็น elastic term ส่วน inertial term ก็คือความหนาแน่นของอากาศซึ่งก็แทนด้วยตัว rho อัตราเร็วของเสียงในอากาศนี้ก็จะมีค่าเป็น v เท่ากับ square root b ส่วน rho ส่วนในกรณีของเสียงที่วิ่งอยู่ในเส้นลวดที่ขึงตึงเช่น ในสายกีตาร์เนี่ยนะครับ elastic term ก็จะเป็นแรงดึงในเส้นเชือก T แล้วก็ inertial term ก็จะเป็นความหนาแน่นของลวดตามยาวเป็นมวลของลวดต่อหน่วยความยาว1หน่วย เราก็จะใช้ตัวมิวแทน อัตราเร็วของเสียงในลวดนี้ก็จะมีค่าเป็น v เท่ากับ square root t ส่วนมิวไงล่ะ
งั้นตอนที่เราตั้งเสียงกีตาร์เราบิดปุ่มปรับเสียง คือการที่เราปรับความเร็วเสียงในสายกีตาร์ใช่ไหมครับ แล้วสายกีตาร์แต่ละสายก็มีขนาดไม่เท่ากัน นั่นน่าจะส่งผลต่อ inertia term ตัวล่างแน่ๆเลย
ถูกต้องแล้วกราฟินสังเกตไหมครับว่าเวลาเราตั้งสายกีตาร์เราบิดปุ่มปรับเสียงเนี่ยนะครับให้สายกีตาร์เนี่ยมันตึงขึ้น สายกีตาร์สายนั้นก็จะมีเสียงสูงขึ้นเวลาเราปรับให้มันหย่อนลงสายกีตาร์ก็จะมีเสียงต่ำลง นั่นไงพวกเราลองคิดดูนะครับว่า ในกระบวนการตั้งสายกีตาร์เนี่ย มันมีปัจจัยอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างแล้วมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร
ผมพอเข้าใจเรื่องเสียงบ้างแล้วครับ วันนี้ได้ความรู้จากอาจารย์หลายเรื่องเลย เอาไปอธิบายปรากฏการณ์เสียงต่างๆได้เยอะแยะ
ดีแล้วล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนไปเนี่ยนะครับผมมีอะไรที่จะแสดงให้ดูขำๆหน่อยนะครับเดี๋ยวตามมา ผมมีลูกโป่งสวรรค์อยู่นะครับ ในลูกโป่งสวรรค์เนี่ยบรรจุแก๊สฮีเลียมแก๊สฮีเลียมเนี่ยเป็นแก๊สเฉื่อยซึ่งมีความหนาแน่นเนี่ยนะครับน้อยกว่าอากาศ เพียงแค่1ใน9หรือ1ใน10เท่าเท่านั้นเอง แต่ในขณะเดียวกันมี สมบัติความยืดหยุ่นหรือว่า bulk modulus เนี่ยใกล้เคียงกับอากาศปกติ นั้นตามทฤษฎีถ้าเราคำนวณค่าความเร็วของเสียงในฮีเลียมเนี่ยก็จะพบว่ามันก็จะมีความเร็วของเสียงมากกว่าความเร็วของเสียงในอากาศอยู่สักประมาณ3เท่า ผมจะสูดแก๊สฮีเลียมนี้เข้าไปนะครับแล้วเราลองอภิปรายดูว่าทำไมเสียงผมถึงเปลี่ยนไปได้นะครับ ก่อนผมสูดนะครับเสียงผมจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะสูดแก๊สฮีเลียมนี้เข้าไปนะครับ
เสียงผมจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับเราลองอภิปรายกันดูนะครับจับกลุ่มอภิปรายกันดูว่าทำไมเสียงผมถึงได้เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ได้ จากความรู้ที่เราได้มาวันนี้แหละครับ
ตอนนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องสมบัติของเสียงเบื้องต้น โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับตัวกลาง และอัตราเร็วของเสียงกันแล้วนะครับ น้องๆลองอภิปรายกันว่าทำไมเสียงของอาจารย์ถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนั้น ฝากคุณครูช่วยแนะนำด้วยนะครับ อ้อ น้องๆอย่าไปทดลองกับลูกโป่งสวรรค์ทั่วไปที่มีขายนะครับ เพราะส่วนใหญ่มันจะบรรจุไฮโดรเจน ไม่ใช่ฮีเลียม มันอันตรายมากนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ